สวัสดีค่ะ Najai Chanel นะคะ เราไปดูสวนกันค่ะ วันนี้น้าใจก็จะตำส้มเหมือนเดิมนะคะ น้าใจก็จะมาเล็มถั่วนะคะ มีสวนน้อยๆเล็กๆตรงนี้แหละค่ะ พอได้เก็บกินนะคะ สะระแหน่ มะเขือเทศประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือห้องใต้ดินนะคะ น้าใจเปลี่ยนหน้าต่างใหม่นะคะ แล้วน้าใจก็ก่อบล็อกขึ้นมาซื้อหน้าต่างมันเล็กไปค่ะ ที่น้าใจทำอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เป็นข้างล่าง ปีนี้ฝนตกค่ะ ฝนชุก มันเกิดน้ำท่วมไหลลงมานะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ไหล่เขามันชื้น ก็เลยลอกปูนที่สมัยก่อนเขาทำไว้ค่ะ เขาฉาบไว้มันกระเทาะ น้าใจก็เลยจะฉาบใหม่นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำค่ะ ที่ห้องใต้ดินที่เก็บรถไว้นะคะ นี่เป็นสวนค่ะ เวลาว่างๆก็จะมาปลูกดอกไม้ปลูกผักหน้าร้อนนะคะ เป็นพวกถั่ว พวกแตงอย่างนี้นะคะ ก็งอกนิดๆนะคะ นี่ค่ะ ผักชี ปีนี้ฝนชุกค่ะ นี่กะเพรานะคะ เริ่มจะเกิดค่ะ มะเขือเทศ แตงนะคะ ก็พอได้กินค่ะ โอเคนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้น้าใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ